เอาไว้ล้างวีล่าก็ดีนะ
ออกเวน
ซีซีมันก็ไม่ค่อยหนานะพี่
ออกเวนออกเวน
ได้ มันโลนะเม็ดตายครับ
เตะตายตาย
เดี๋ยวครับ
โดนไหมเอ้ยนิดเดียวน้อง
ซาร่าโล
ตัดกีบตัดกีบ
เวทได้นะ
ตัดกีบโพแล้วกลับไปรับบน ไปไปตัดกีบเล็กอีกตัวหนึ่งข้างบนก็ได้
ครับ
พี่พี่ไอคิวก่อนห้าวมากเลยพี่
ย้อนอยู่บนคนเดียว
พี่พี่เอาตัวนั้นแล้วลงมาได้ไหมพี่
เอ้ยเอ้ยปอนปิดได้นะกูว่า
ได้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  มันมามันมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
กลางสองครับ
ได้ไหม เฮ้ยปอน
ถึงไหมพี่
กลางกลางสามครับ
สวยเพื่อน
สวยครับ
มารับกลางมารับกลาง
คิวเลนคิวเลนจบบนครับคิวเลนจบบนครับ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เฮ้ยเราส่งหัวใจนะผมกลับเติมเลือด
ถอยไหมพี่ถอย
ระวังบนตามไหม
ผมมาพี่วีล่าได้พี่
ได้เจ็บนี่ครับ
กูตัน
สวยครับ
ลงมังกรเล็กลงมังกรเล็ก
สวยครับ
สวยสวย
วีล่ามามาเอาพี่เอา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 
กวนติกวนติ
คิวเลนพี่บู
ไปมังกรมังกร
โอเคพี่โอเคโอเคถอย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 มันได้บูแล้ว
ไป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 
ไม่ทันแล้ว
ทันไหมโอเค
ได้บูแล้วพี่มันได้บูแล้วมันได้บูแล้ว
มังกรมังกรมังกร
เวฟกลางเข้าอีกเวฟนะ
มังกรก่อนมังกรก่อน
เดี๋ยวผมขึ้นไปรับให้ได้พี่ผมขึ้นไปรับให้ได้
ซาร่าสี่แล้วครับ
คิวเลนอยู่ล่างคิวเลนอยู่ล่างคิวเลนลงหาผม
ตันแล้วตันแล้วตันอีกที
ตอนนี้
เล่นบนเล่นบนเล่นบน
เอ้ยพี่อ่าล่างตายสองล่างมันตายสอง
เล่นบนเล่นบน
เมนมันอยู่กลางครับ
มีอ่าผมรับกลางได้พี่ผมรับกลางได้
ได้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 บนได้บน
เล่นบนเลยครับ อ่ายังไม่ห้านาทีนะพี่เต็มที่ก็ได้ของคน
เอ้ยยอนหนีไปแล้วว่ะตัดคลิปหลังไอ้หลังบ้านไหม
ครับ
เข้าแดงมันเข้าแดงมันตัดกีบหลังบ้านเข้าแดง
บนสองครับขึ้นมานะครับบน
บูมันเกิดผมได้ป่ะบู
คิวเลนคิวเลนเห็นไหม
สามครับ
เล่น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 
เลนพี่คิวเลนคิวเลน ผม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 ขึ้นผมขึ้นผมขึ้น
อันตีห้าวินะ
เอา เลนมันอยู่พี่เลน
รับปอนดิ
ผมตายนะผมมาเป็น
ตันหมดตันหมด
สวย
สวยพี่สวยสวยสวยผมผมมาผมมา
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตีอยู่ตีอยู่
ตาย
กูไปรับล่างกูไปรับล่างให้
สวยพี่ผมเอาเอาเอาผมเอาเลนมันนะพี่เกิดได้อยู่นิด
โอเคโอเค สิบห้าวินะมีอันตี รอหน่อย
บนสอง
สวยพี่ ผมมาผมมาเอาได้พี่เอาได้สองคนละไหว
โอ้ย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 
ได้แต่เลือดพอดีพี่ได้แต่เลือดพอดี
เวลาตาย
ตุ๊ด สวยแล้วพี่สวย
อันติมี
ดักบูมัน
แล้วสวยแล้ว
ดักบูมัน
มีอันตินะ
ย้อนอยู่เบนเบนสองครับเบนสอง
รับกลางกูรับกลาง
เบนสาม
ผมจะทำเอ่อผมรอล่างแล้วผมจะขึ้นบนนะพี่
เบนไม่เล่นนะครับเบนมีสาม
พี่เล่นของล่าง
ย้อนฟรีครับ
ล่างผมเคลียร์ก่อนล่างผมเคลียร์ก่อน
พี่ไปพี่ไปบนอ่ะเล่นเลย
ทาร่าโลมากทา
แล้ว
บนผมไป
ร่าโลมาก
คิวเลนมาครับ
คิวเลนเข้า
เล่นเล่นเล่น
เปิด สวยพี่
ตาย
สวย พี่อ่าฝากลงล่างคนหนึ่งนะพี่ อ๋อผมผมไปผมไปน่าจะ ฝากฝากเอาบนด้วยนะครับ
ระวังระวัง
ถ้าไม่เกิดมาเกิดนะ
เฮ้ยโอ้โหโดนตีย้อน
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ไม่ไม่ไม่ทันแล้วพี่
ป้อมตีป้อมตีป้อม
ครับ
กูมีแต่เลือด
อ๋ออ่าคิวก่อนมากลางพี่ทันทันคิวก่อนมากลาง
ผมไปเที่ยวครับ
สวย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  เอ่อตั้งวับกลับบ้านลุงเล่นล่างเลย มังกรมังกรมังกร
กลางสอง
กลางทีครับ
เอ้ยโมโมโมมากลางก่อนโม
ครับ
ไอ้ปอจะตาย
แตกไว้ ถือว่าตายวะ
สวยพี่ โอ้เสียกลางว่ะ
ดึงมุม
พี่คิวเลนคิวเลนไปคิวเลนไป
กลับก่อนเลยเพื่อน
กลับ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 
เลือดเลือดกูพอมีอยู่กูเล่นได้
คิวเลนอยู่ที่ผม ได้เอาป้อมได้เอาป้อมได้
ล่างล่างล่าง
ย้อนอยู่กลางครับ
ผมไปกลาง
ฝากกลางด้วยเว้ย
คิวเลนอยู่ตัว
บวนบวน
มันเวทมันเวทมันกูไปเวทเด้งกูไปเวทเด้ง
ผมเคลียร์กลางให้
ย้อนอยู่ล่างครับ
กูมีอตินะ
คิวก่อนบนครับ
ล่างอยู่หลังครับ ทาร่าเสียล้างครับ
อ่าวีได้อยู่บนพี่
อันให้แล้ว ย้อนตายครับ คิวเลนมาครับอยู่เลยนะ
กูรับล่างกูรับล่างกูรับล่าง
ตันสอง
โจนโจนให้สู่ยิงป้อมกลางอ่ะ
ตันอีก
พี่อ่าบนบนผมได้สองบนผมได้สอง
ได้กลางได้กลาง คิวเลนตายไปแล้ว
ป่ามันตาย
บนผมได้สองบนผมได้สองตายสี่ตายสี่ตายสี่
เอาเอาเอาป้อมกลางแล้วก็เหมาคอง
กลางขึ้นหมดแล้ว
ป้อมกลางเข้าไอ้ป้อมกลางเข้าเข้าอีกเวฟนึง
อ่าผมผมมีอันติผมมีอันติผมมีอันติถ้าจะเอานะพี่
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ผมไม่
มาช่วยมาช่วยมาช่วย
ครับ
มีแต่เลือดพี่
เอากลางแล้วกลับมากลางแล้วกลับมา
โอ้ตามไม่ทัน ถอยเลยพี่ถอย
เจล่าง
วีล่า
มีสตินะ
เจล่าง
อ่าเอลเอลอ่าเอลซ้ายมีวีล่าพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันเบามากเลย
คิวเลนมา
ยูเลน
ไม่เล่นไม่เล่นครับครับ
สวยพี่
ครับมารับพี่นวล
ถอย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 
ล่างลงไปเยอะครับ
ไอ้ปอนกลางคีป ตัวนิดนึง โอเคตายละ
เลนมันเกิดผมเอาเลนมัน กลางสองกลางสอง
กลางสามครับ
บอลกูมา
ครับ
พี่
รับทีรับทีรับที
อ่าเราอยู่ตรงกลางเราอยู่แค่สามผมลงอยู่
ล่าง ลุก
กำลังลงผมกำลัง
ทำจริงครับ
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
มาพี่มาแล้ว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 
นัดโอ้
พี่ย้อนย้อน
ย้อนเสียล้าง
โอ้ยสปิด
ลองคิวเลนไหลคิวเลนไหล
ยิงยิงยิงได้หมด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 
พี่
ไปเล่นบน
ไอปอนมึงตามได้แน่นอน ไม่ตามเหรอ
ไม่ตามไม่ตาม เขาไปยำล่างยำล่าง
ตัน ตันตาย
วิลาตายสวยครับ
มีแหวนนะมีแหวน
บูมันเกิดอะบูมันเกิดอะ
บูมัน
บูขึ้น
อยู่ในอยู่บู
คิวเลนอันติมาแล้ว
ไปพี่ไปบูได้ สวยครับ
ไป
ไปครับ
ไปรับริโป้ไปรับริโป้
ครับ
สวย
ไหวพี่ไหวไหวไหวเติมที
มาแล้ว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 
เกี่ยวได้วิเอ่อ
ย้อนอยู่ในป้อมนะครับ
เข้าได้
ได้ทาร่า
คลิปเข้าได้คลิปเข้าได้
ได้พี่มีอันติเก้าวิอันติเก้าวิอันติเก้าวิ
ครับ
กูตันกูตัน
ไปหนึ่งก่อน
เข้าไว้ก่อนได้ไหมพี่เข้าไว้ก่อนได้ไหมตีป้อมอยู่
มันจุดล้างครับ
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมสี่วิมีมีสกิล
กูตันกูตัน ตันอีกที
สวยพี่ ผมถึงอ่ายอน จะตาย
ตันตันตัน
ย้อน
สวยพี่
ตันอีกที
คิวเลนมาคิวเลนมาคิวเลนมา
โลเวฟโลเวฟโลเวฟ
พี่พี่ระวังเมด เมดเมดเราระวังเมดเราระวังเมดเคลลี่ระวัง สวยพี่
ตัน
ดูก่อนเกิดนะครับ
มีกดอันติ
เล่นได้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 
สามวิมีอันติ
ไป
สวยพี่
โอ้โห
จบ
สวยครับ
รับกลางแล้วไปตัดคลิปเล็ก
ครับ
แล้วก็มารับกลาง เวฟโส่งบอมป่า แต่เมื่อกี้มาไม่ทันเมื่อกี้มารับไม่ทันกลางเวฟโส่ง มาทันแค่ตัวเดียว
มันพัวพันไฟบนไงมัน
ต้องต้อง ต้องเดินเร็วกว่านี้หน่อย